ตี้จุน เจ้ากล้าทำร้ายข้า ถึงที่นี่เลยงั้นหรือ ถ้าเจ้ายังไม่หยุด งั้นเรามาสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่งไปเลย เอ๊ะ แอะ ท่านหมาป่าช่วยข้าด้วย เฮ้อ รอให้ข้ากลับไปถึงสวรรค์ก่อนเถอะ ข้าจะทำการสอบสวนพวกเจ้าให้หมด หากข้าลงมือเองแล้วก็ หากมันยังไม่เจอที่ซ่อนของเจ้าอสูรอีก ก็ให้มันรู้ไปซะ แล้วนี่ข้าจะทำยังไงต่อดีละเนี่ย ทำไมยังมีคนเหลืออยู่อีกคนละเนี่ย ข้าคือจักรพรรดิตี้จุน ไม่ทราบว่าเจ้าเป็นใครกัน แผนที่ภูเขาและแม่น้ำเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่าของเทพธิดานี่หว่า แม้แต่เซียนศักดิ์สิทธิ์ก็ยังต้องใช้สมบัติศักดิ์สิทธิ์เทียบเท่ากันถึงจะต้านทานได้ ขอถามเราด้วยว่าเราเป็นใคร เอาไงดีล่ะเนี่ย จะตอบเขายังไงดี ดูเหมือนจักรพรรดิตี้จุนจะมีความแค้นกับครอบครัวหมิงเหอสินะ ข้าควรพูดความจริงออกไปดีไหมนะ ข้ามีชื่อว่าหยางลี่ เป็นพ่อบุญธรรมของหมิงเหอ ลูกผู้ชาย กล้าทำกล้ายอมรับ ในเมื่อข้ายอมรับเป็นพ่อบุญธรรมของนางแล้ว ข้าต้องยืนหยัดเพื่อแม่ลูกของหมิงเหอเช่นกัน ไม่ทราบว่าท่านพาตัวของหมิงเหอและแม่ของนางไปทำไมหรอขอรับ มิงเหอคือเลือดที่หลงเหลืออยู่ของมหาเทพผานกู ไม่น้อยหน้าไปกว่าเซียนศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์เลย ในโลกบรรพกาลนี้ มีคนที่จะเหมาะสมเป็นพ่อบุญธรรมของนางด้วยงั้นหรือ ไม่ใช่ว่านั่นมันจะเทียบเท่ากับมหาเทพผานกูเลยงั้นหรือ แม้แต่ข้าเองก็ไม่อาจหยั่งถึงพลังของคนผู้นั้นได้ แถมยังอ้างตนว่าเป็นพ่อบุญธรรมของมิงเฮออีก หรือว่าข้าควรจะสืบภูมิหลังของปรมาจารย์ลึกลับท่านนี้ดูก่อน ท่านหยาง ท่านมาจากสำนักใดงั้นหรือ ข้าอาศัยอยู่บนสวรรค์มาเนิ่นนาน ยังไม่เคยได้ยินชื่อท่านมาก่อนเลย ก่อนหน้านี้ข้าอยู่ที่จุดจบของมหามัคคานะ ข้าไม่ได้ออกมาพบเจอผู้คนมากเท่าไหร่ ข้าก็เลยไม่เป็นที่รู้จัก นี่แกตั้งใจจะหลอกข้าสินะ กล้ามาหลอกข้าด้วยท่าทางนอบน้อมเช่นนี้ ได้ยังไงกัน จุดจบของมหามัคคาคือจุดกำเนิดก่อนการสร้างจักรวาลยุคบรรพกาล ที่ซึ่งบรรจุมหามัคคาทั้ง 3,000 สายไว้ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเทพมารทั้ง 3,000 ตน และสัตว์ประหลาดอีกนับไม่ถ้วน แต่ละตนล้วนเปี่ยมไปด้วยความดุร้าย ราวกับเพลิงลุกโชน และมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่เหนือธรรมชาติ เมื่อผานกูบรรลุมหามัคคาและแยกฟ้าดินออกจากกัน จุดจบแห่งมหามัคคาจึงมลายหายลับไป แม้แต่หงจวิน ผู้เป็นบรรพบุรุษของเหล่าเซียนศักดิ์สิทธิ์ยังไม่อาจหามันพบ ถึงแม้จะโชคดีที่สามารถเข้าสู่สถานที่นั้นได้ แต่พื้นที่ดังกล่าวก็ยังคงปิดกั้นพลังศักดิ์สิทธิ์และไม่สามารถดึงดูดพลังวิญญาณได้ แม้แต่เจ้าแม่นี่หว่าเทพแห่งสรรพชีวิต และหงจวินบรรพบุรุษเซียนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่กล้าพำนักอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนั้นเป็นเวลานานได้ และแม้แต่จักรพรรดิสวรรค์ตี้จุนที่ก่อกำเนิดมาจากตาข้างซ้ายของมหาเทพผานกูที่กลายเป็นดวงอาทิตย์ที่แท้จริง และก่อสร้างเป็นอีกาสามขา เจ้ากล้ามาหลอกข้าว่า เจ้าอาศัยอยู่ที่จุดจบของมหามัคคางั้นหรือ งั้นก็มาลองดูกันสิว่า เจ้าจะโป้ปดต่อหน้าข้าได้อีกนานสักแค่ไหน เดี๋ยวก่อนสิเว้ย มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันสิ อย่าเพิ่งลงไม้ลงมือกันเลย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of
เอ๊ะนี่มันบ้าอะไรกัน
easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no
นี่มันเป็นไปได้ยังไง
credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to
เพลิงสุริยันแท้ของข้า
take a cold shower.
เอ๊ะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย เราแค่ใช้มือผลักมันออกไปเท่านั้นเอง จู่ๆมันก็สะท้อนกลับไป อีเข้าใจแล้วละ แกกำลังล้อเล่นกับฉันอยู่สินะ เหมือนกับตอนที่เจอในจุดจบของมหามัคคา พวกสัตว์ประหลาดพวกนั้น ล้วนพ่นไฟปล่อยสายฟ้าใส่เรา เพื่อขู่เราทำให้เราหวาดกลัวพวกมัน จักรพรรดิตี้จุนผู้นี้บังอาจกล้าลักพาตัวหมิงเหอและแม่ของนางไปยังไม่พอ ยังจะกล้ามาหลอกขู่ข้าแบบนี้อีก แกน่าจะเป็นพวกค้ามนุษย์สินะ นี่แน่ เอาไปอีกทีนึง เจ้ากล้าทุบตีข้างั้นหรือ โอ้ย เจ็บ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 ข้าก่อกำเนิดจากดวงอาทิตย์ที่แท้จริงเลยนะ แม้ข้าจะโดนเผากระดูกกลั่นจิตวิญญาณ ข้าก็ยังไม่เจ็บปวดถึงเพียงนี้เลย ข้าจะทุบตีเจ้าก็เพราะเจ้าเป็นพวกค้ามนุษย์ไง โอ้ย ปล่อยข้านะ ข้ายอมแล้ว ข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว เจ้าคือผู้สืบทอดของพลังฟ้าดิน เป็นเจ้าแห่งปีศาจทั้งปวง และยังเป็นจักรพรรดิสวรรค์ที่บรรพบุรุษหงจวินแต่งตั้งขึ้นมางั้นหรือ โอ้ย โอ้ย ขนาดพวกเซียนศักดิ์สิทธิ์ยังไม่อาจแตะต้องข้าได้ แต่เจ้ากลับทำเรื่องหยาบคายกับข้าเช่นนี้ นี่แกคิดว่าตัวเองกำลังหลอกใครอยู่งั้นหรอ เจ้าแห่งปีศาจทั้งปวงงั้นหรอ จักรพรรดิสวรรค์งั้นหรอ สภาพง่อยๆแบบนี้เนี่ยนะ ข้าว่าแค่คุณป้าข้างบ้านที่ชอบยืนเต้นแอโรบิกยังเอาชนะแกได้ง่ายๆเลย รีบปล่อยลูกสาวบุญธรรมของข้าออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นข้าจะเจ้าให้เละเลย เจ้าก็ปล่อยข้าก่อนสิ โอ้โอ้โอ้ยเจ้าบีบแขนข้าจนเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย เป็นชายใหญ่โตซะเปล่ากับร้องโอดโอยเป็นเหมือนผู้หญิงไปได้ นี่ข้ายังไม่ได้ออกแรงเลยนะ ก็ร้องเจ็บๆอยู่ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของข้ากัน แค่หมัดธรรมดาธรรมดาของเขาข้ายังหลบไม่ได้เลย แล้วความว่องไวของข้ามันหายไปไหนหมดกันแล้วเนี่ย ทำไมร่างกายของข้าเหมือนคนติดอยู่ในโคลนตมเช่นนี้กันเล่า ข้าผู้นี้ไม่เคยกลัวสิ่งใด กฎเกณฑ์ใดๆก็ตามก็ไม่อาจทำลายข้าได้ แล้วเหตุใดข้าถึงโดนเด็กหนุ่มผู้นี้ทุบตีเช่นนี้ได้กันล่ะ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะเป็นเซียนศักดิ์สิทธิ์ไร้เทียมทานจากจุดจบของมาคาจริงๆงั้นหรือ หากข้าไปล่วงเกินเซียนศักดิ์สิทธิ์ระดับนั้นเข้าจริงๆแล้วล่ะก็ การที่ข้าจะโดนเช่นนี้ ก็นับว่าสะสมแล้วละ เฮ้ย อย่ามัวแต่ชักช้าอยู่สิวะ รีบปล่อยคนพวกนั้นออกมาได้แล้ว หรือว่าเจ้าอยากจะโดนข้าทุบตีอีกสักรอบงั้นหรือ เออพี่หยางโปรดระงับโทสะท่านก่อนเถิดข้าจะรีบปล่อยเดี๋ยวนี้แหละ น้อยเต้าตี้จุน เจ้ากล้าใช้เล่ห์เหลี่ยมต่ำช้าเช่นนั้น มากักขังข้าได้ไงงั้นหรือ ข้าจะสังหารเจ้าซะ นั่นมันสมบัติศักดิ์สิทธิ์อะไรกัน ทำไมข้าถึงไม่เคยเห็นมิงเหอใช้ของสิ่งนี้มาก่อน ฮ่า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 พลั่วนั่นอัดแน่นไปด้วยปราณม่วงของหงเมิง หากท่านมหาปราชญ์มิงเหอหลอมรวมมันได้สำเร็จแล้วล่ะก็ อานุภาพของมันคงไม่มีสิ่งใดเทียบเคียงกันได้แน่ๆ สิ่งนั้นมันจะอยู่เหนือกว่ากระบี่อาบีและกระบี่หยวนถูเสียอีก และตอนนี้ท่านมหาปราชญ์ได้ตั้งนามของมันว่า พลั่วหงเมิงแห่งมหามัคคา นี่คือสิ่งที่หยางลี่เห็นภาพในขณะนั้น เจ้าสารเลวข้าจะทุบตีเจ้าให้ตายเลย อย่าเข้ามานะ ไม่เป็นไรหรอกน่าเด็กน้อย เรื่องแบบนี้ให้พ่อบุญธรรมของเจ้าจัดการเองเถอะ ท่านชิงจากมือนางได้ง่ายๆเลยงั้นหรือ แล้วทำไมกันล่ะ หรือเจ้าอยากให้นางใช้พวกนี้ทุบตีเจ้างั้นหรือ สมกับเป็นชายที่ได้รับการยอมรับจากท่านมหาปราชญ์ให้เป็นพ่อบุญธรรมจริงๆ แถมคนผู้นั้นยังกินทุกอย่างที่เจอในจุดจบของหมามักคาได้อีก ข้าจะต้องเกาะขาหยางลี่เอาไว้ให้แน่นๆซะแล้ว เอ๊ะ ลี่จุน ใบหน้าของเจ้าไปโดนอะไรมาน่ะ ทำไมตาของเจ้าเขียวเช่นนั้นได้ เรื่องนั้น ข้าเปิดก่อนได้ปูดนะสิ นี่มิงเหอ ข้าจะมอบกระบี่ไท่เสวียนเจินชา สมบัติศักดิ์สิทธิ์ระดับต้นกำเนิดให้แก่เจ้า ขอเพียงเจ้ารับปากว่าจะไม่แพร่งพรายเรื่องที่ข้าบาดเจ็บเช่นนี้ออกไปก็พอ โอ้ ฮ่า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  ข้าน่ะไม่ต้องการกระบี่ของเจ้าหรอก แต่ข้าจะให้สมบัติศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดแก่เจ้ามากกว่า หากเจ้ายอมบอกข้าว่าเจ้าบาดเจ็บได้ยังไง นี่เจ้าทำให้ข้าผู้นี้ลำบากใจยิ่งนัก หากท่านผู้นี้ไม่ใช่พ่อบุญธรรมของเจ้าแล้วล่ะก็ ข้าไม่มีวันยอมเช่นนี้แน่ ช่างเถอะช่างเถอะ ตามสุภาษิตที่ว่าตีคนอย่าตีหน้า ข้าเองก็ควบคุมอารมณ์ของตนเองไว้ไม่ได้เช่นกัน จากที่ข้ามองดูแล้ว เจ้าก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไร แต่หลังจากนี้ข้าหวังว่าเจ้าจะเรียนวิชามายาให้น้อยลงหน่อยก็ดีนะ ต่อให้เจ้าฝึกแค่ไหน ถ้าออกกำลังกายพื้นฐานก็ไม่อ่อนแอถึงขนาดนี้หรอก ถ้าออกกำลังกายพื้นฐานงั้นหรือ หรือว่ามันคือเคล็ดลับวิชาที่ทำให้ข้าตาเขียวเช่นนี้ ท่านพ่อบุญธรรม ข้าเองก็อยากเรียนท่าออกกำลังกายพื้นฐานนั่นเหมือนกัน แม้ว่าพระหงเมืองแห่งมหามัคคาของข้ายังไม่ถูกหลอมรวมจนเสร็จสมบูรณ์ แต่มันกลับถูกเขาชิงไปได้ง่ายๆเช่นนี้ ข้าว่าเคล็ดลับวิชาท่าออกกำลังกายพื้นฐานนั่นคงจะต้องเป็นสุดยอดเคล็ดลับวิชาเป็นแน่ ข้าจะต้องเรียนรู้มันให้ได้เลย <laughs> ฮ่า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 ดีมากดีมาก เป็นเด็กน่ะ ต้องหมั่นออกกำลังกายสิถึงจะถูก นี่มันท่าทางอะไรกันเนี่ย มิงเหอ จอมมารที่อยู่มานานหลายหมื่นปี กลับมาแกล้งทำตัวเป็นเด็กน้อยอ้อนผู้ใหญ่เช่นนี้เลยงั้นหรือ เฮ้ย ท่านหยาง ข้าขอเรียนด้วยได้ไหม แหมมันก็เรียนได้หมดทุกคนนั่นแหละ เอาละ มาทำพร้อมกันเลย การออกกำลังกายกลางแจ้งสำหรับนักเรียนมัธยมทั่วไป ชุดที่2 ยุคสมัยเรียกหาเราแล้ว ทุกคนเตรียมพร้อม อ้าว เริ่มได้ ยืดแขนทั้งสองออกไปกำมัดไว้อาศัยเอวแรงๆ แล้วเราหมุนไปรอบตัว แล้วเราหมุนไปรอบตัว กำมัดไว้ซ้ายเอวแรงๆกำมัดไว้ซ้ายเอวแรงๆ เอาอีกรอบหนึ่งยืดแขนทั้งสองออกไปกำมัดไว้ซ้ายเอวแรงๆ นี่มันบ้าบออะไรกัน แม้ว่าท่าทางของมันจะดูแปลก แต่มันออกจะตลกหน่อยๆนะ แต่ข้ากลับรู้สึกมีความสุขอย่างน่าประหลาด และรู้สึกได้ถึงพลังร้อนๆที่กำลังไหลเวียนอยู่ในร่างกายของข้า ใช่แล้วใช่แล้ว ก่อนหน้านี้พลังบำเพ็ญเพียรของข้าติดอยู่ที่คอขวดมานาน คิดไม่ถึงเลยว่าหลังจากทำท่าทางออกกำลังกายแค่นี้ไม่กี่ครั้ง ข้ากลับรู้สึกเหมือนใกล้จะทะลวงผ่านขีดจำกัดได้ทุกเมื่อเลย เอากำมัดไว้ซ้ายเอวแรงๆกำมัดไว้ซ้ายเอวแรงๆ เออนี่มันอะไรนะ มหาเทพยินหยาง ไท่ซ่านเหลาจิน นี่ไท่จิน ข้าคิดว่าวัวแก่เช่นเจ้าจะตายไปแล้วซะอีก มหาเทพแห่งจุดเริ่มต้นอวี้ชิง นี่เจ้ารู้หรือไม่ว่าท่านอาจารย์เรียกพวกเรามา ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรงั้นหรอ ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกัน อาจจะเกี่ยวข้องกับแสงทองแห่งการสร้างสรรค์เมื่อครู่ก็เป็นได้ นี่มันเสียงกระบี่กูร้อง ใช่จริงๆด้วย มหาเทพแห่งสมบัติล้ำค่า ซ่านชิง เจ้าสำนักทะลุฟ้า สหายทั้งสองไม่เจอกันนานเลยนะ ขาวจ้วะ นี่สหาย ทำไมเจ้าถึงปรากฏเป็นสตรีในเวลาเช่นนี้กันเล่า พวกเราไม่มีรูปลักษณ์ที่แท้จริง จะปรากฏตามใจปรารถนาก็ไม่เห็นจะแปลก เอ๊ะ ท่านทั้งสาม พวกเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ด้านซ้าย เทพเซียนตะวันตก เซียนเชื่อมโลก ด้านขวา เทพเซียนตะวันตก เซียนชี้นำ เฮ้อ เชอะ เทพแห่งสรรพชีวิต นี้ว่า พวกท่านไม่เจอกันนานเลยนะ นี่ท่านนี่ว่า ท่านอาจารย์หงจวินหลับไหลมานานนับพันปี ทำไมวันนี้จึงตื่นขึ้นมาได้ล่ะ การเรียกพวกเรามาในวันนี้เกี่ยวข้องกับความผิดปกติในยุคบรรพกาลใช่หรือไม่ เพราะทุกสรรพสิ่งอยู่ในวงจรแห่งเต๋า ท่านอาจารย์จึงหลับไหลได้อย่างสงบ แต่ตอนนี้เต๋ากลับปั่นป่วน จนแม้ข้าเองก็ไม่อาจทำนายชะตาสวรรค์ได้ มาดูกันว่าท่านอาจารย์จะชี้แจงอย่างไร พวกเราเข้าตำหนักไปคำนับท่านอาจารย์ก่อนกันเถอะ คารวะท่านอาจารย์ แผ่นดินยุคบรรพกาล มั่นคงมากแล้ว พวกเจ้าทุกคนจึงสามารถติดตามข้าเพื่อบรรลุเป็นหกเซียนศักดิ์สิทธิ์แห่งมหามัคคาได้ แต่ตอนนี้มีพลังการสร้างสรรค์อันไร้เทียมทานที่ไม่รู้มาจากที่แห่งใดปรากฏขึ้นมาเพื่อปั้นแต่งดินแดนแห่งใหม่ พวกเจ้ารู้หรือไม่ ว่าเป็นเพราะเหตุใด หรือว่าความปั่นป่วนเมื่อครู่นี้ไม่ใช่สิ่งที่ท่านอาจารย์ก่อขึ้นกันหรือ ท่านอาจารย์การเปลี่ยนแปลงโลกล่าครั้งใหญ่เช่นนี้ไม่มีมหาเทพสูงสุดท่านอื่นที่มีพลังเช่นนี้ได้ ข้าเองก็ถูกจกแห่งเต๋าการสร้างสรรค์ซึ่งเป็นตัวแทนของเต๋าสั่นสะเทือนจนตื่น และพบว่าเหนือเต๋ายังมีมหามัคคาที่โลกยุคบรรพกาลไม่อาจฝ่าฟันได้ แต่มหามัคคานี้คือสิ่งใด ข้ายังไม่อาจคาดการได้ อะไรนะ แม้แต่ท่านอาจารย์ก็ยังมองไม่เห็นอีกงั้นหรือ เรื่องนี้คงเป็นปัญหาใหญ่ไปซะแล้ว หลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ย่อมมีมหันตภัยติดตามมาเป็นแน่ ชิ นั่นสินะ ชะตาสวรรค์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว พวกเจ้าจงกลับไปยังยุคบรรพกาลและสืบหาสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเสีย หากมีสิ่งใดที่พวกเจ้าไม่อาจทำความเข้าใจได้ ให้รีบกลับมาแจ้งข้าทันที ขอรับท่านอาจารย์ ขอรับท่านอาจารย์ เฮ้ยเสร็จแล้ว ถ้าออกกำลังกายชุดนี้ ข้าจะให้ชื่อมันว่าคอมอส หากทุกคนฝึกวันละครั้ง ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง นี่พวกท่าน เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนถึงยืนนิ่งเหมือนตกตะลึงเหมือนกันหมดเลยล่ะ นี่มันถ้าออกกำลังกายแบบเซียนหรืออะไรกัน พอฝึกจบหนึ่งรอบ ข้ากลับรู้สึกเหมือนมหามัคคากำลังแปรเปลี่ยนไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ตรงหน้า ฮ่าฮ่าฮ่าใช่เลยใช่เลย ทุกรูขุมขนในร่างกายของข้ากำลังดูดซับพลังอันลึกลับนี้อย่างตะกละตะกลาม ข้าก็รู้สึกว่าร่างกายของข้าเบาสบายขึ้น ผิวพรรณลื่นเนียนขาวราวกับกลับไปเป็นสาวอีกครั้งเมื่อหลายร้อยปีก่อน แต่พลังแห่งมัคคาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ กลับเหมือนภูเขาอันสูงชันจนจะเอื้อมถึง ต่อหน้ามหามัคคาอันสูงสุดที่ไม่อาจพรรณนาได้ ข้าได้แต่เกลียดตัวเองที่อ่อนแอเกินไป มองเห็นชัด แต่กลับคว้ามันไม่ได้ ราวกับมดปลวกเล็กใต้ภูเขาปูโจ แม้พวกเราจะยกระดับพลังได้อีกหนึ่งขั้น แต่กลับเหมือนอยู่หลังประตูที่มองเห็นพลังเซียนศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่ไม่อาจแตะต้อง มองเห็นแต่ไขว่คว้าไม่ได้ มันช่างยากเหลือเกิน ช่างโหดร้ายยิ่งนัก ฮือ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  นี่พวกท่านเป็นอะไรกันไป ถ้าออกกำลังกายง่ายๆแบบนี้ พวกเจ้าคงไม่ได้ทำกันไม่ได้หรอกใช่ไหม ถ้าเรียนไม่ทัน ข้าสอนไม่ได้ ไม่เห็นต้องร้องไห้เลย โอ้โอไม่เป็นไรนะ ข้ายังมีท่าที่ง่ายกว่านี้อีก เช่น ลูกอินทรีออกบิน หรือสายรุ้งเจ็ดสี ต้องมีสักท่าที่เหมาะกับพวกเจ้าแน่ๆ ใช่แล้ว เส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรนั้นยากลำบากอยู่แล้ว ท่านเซียนศักดิ์สิทธิ์อย่างกล่าวไว้ได้ถูกแล้วละ หากยังไม่สำเร็จก็สามารถฝึกฝนใหม่ได้ จะยอมแพ้ต่อความยากลำบากไม่ได้เด็ดขาด จริงด้วย หยางลี่มีพลังและความตระหนักรู้ถึงขั้นนี้ เห็นทีจะต้องเป็นเซียนศักดิ์สิทธิ์ไปแน่ หรืออาจเป็นตัวตนที่สูงส่งกว่ามหาปราชญ์ของจวินเสียอีก และที่สำคัญท่านเซียนศักดิ์สิทธิ์หยางลี่ผู้นี้กลับแสร้งทำเป็นไม่ได้ตั้งใจเผยแพร่วิชาเหล่านี้ให้แก่ผู้อื่น นับเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวงนัก อาจารย์เซียนศักดิ์สิทธิ์ผู้มีพระคุณล้นฟ้า โปรดรับการคำนับจากศิษย์ โปรดรับการคำนับจากศิษย์ อะไรกันเนี่ย แค่สอนท่าออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ ก็กลายเป็นอาจารย์เซียนศักดิ์สิทธิ์ เฮ้อ
ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ไอแอดสุดหล่อด้วยนะครับ